มีตำรวจ6นายที่ถูกจับกุมโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้ออกหมายจับกุมตำรวจ6นาย3ข้อหาหลักคือเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำผิด นี่คือพฤติการตำรวจอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ก็ไม่น้อยท่านผู้ชมรู้ไหมเนี่ยมันสะท้อนเห็นอะไรว่าพระราชบัญญัติตำรวจออกใหม่หรือโครงสร้างตำรวจที่คิดจะปรับปรุงใหม่เนี่ยให้ทำอีก100พระราชบัญญัติหรืออีก100โครงสร้างก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้แต่วันนี้ผมมีพูดเรื่องที่ผมจะพูดคือเรื่องความขัดแย้งระหว่าง2บิ๊กบิ๊กหนึ่งคือบิ๊กโจ๊กบิ๊กที่2คือบิ๊กต่อ2บิ๊กนี้กำลังชิงตำแหน่งผบ.ตร.กันและผมก็จะมีเรื่องที่จะเตือนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วยผมเสียดายไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมไอ้ตำรวจ28คนที่ถอดเสื้ออยู่ในภาพวงจรปิดนั่งกินอยู่เนี่ยสมควรจะถูกให้ออกจากราชการทุกคนเพื่อดำเนินการสอบสวนสืบสวนความผิดทางวินัยหรือถ้ามีทางอาญา ก็ต้องโดนด้วยผิดยังไงท่านผู้ชมคุณเป็นตำรวจคุณไปงานเลี้ยงเพื่อไปรับเงินส่วยค่าส่วยไม่งั้นคุณจะไปทำไมรวมถึงผู้กำกับพญาไทที่ออกมาพูดจาไม่ดีข่มขู่นักข่าว คุณเป็นถึงผู้กำกับโรงพักพญาไทแต่คุณเสือกมานั่งกินอาหารกินเหล้าแล้วก็รับส่วยกับเขาเหตุผลที่ว่าคุณเคยเป็นสารวัตรทางหลวงสมัยก่อน10 กว่าปีที่แล้วในพื้นที่นั้นพวกนี้เนี่ยต้องให้ออกจากราชการไอ้ประเภทที่ถูกหมายจับนี่ท่านผู้ชมรู้ไหมคือพวกนายตำรวจชั้นประทวนที่เข้าหลักเกณฑ์อายุ53แล้วถ้ายังไม่เป็นสัญญาบัตรเขาก็เลื่อนให้จากจ่าหรือนายดาบเป็นร้อยตรีทันทีเลย กระจอกกระจอกทั้งนั้นที่โดน ระดับนายพันระดับพันตำรวจเอกรวมทั้งผู้การนครปฐมไม่มีใครโดนนี่คือคำถามที่ผมจะตั้งคำถามถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานว่าในที่สุดแล้วไอ้ตำรวจชั้นผู้น้อยแม่งซวยใช่ไหม และไอ้พวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่แม่งนั่งถอดเสื้ออยู่ในนั้นน่ะทำไมคุณสุรเชษฐ์หักพานถึงไม่ให้เขาออกจากราชการเสนอผบ.ตร.ไปเลย ให้ออกจากราชการก่อนแล้วให้ตรวจสอบ แต่เป็นการย้ายชั่วคราวย้ายไปประจำโน่นประจำนี่ผู้การนครปฐมตัวดีเลยขึ้นบนเวทีพูดอวยพรกำนันนกบอกว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเส้นทางที่ทำอยู่นั้นทำถูกแล้ว ก็คือเส้นทางที่มึงเป็นโจรนะไอ้นกขอให้เป็นโจรต่อไปและเป็นโจรที่ยิ่งใหญ่มากวงเล็บแล้วอย่าลืมส่งเงินให้กูด้วยล่ะวงเล็บที่ผมพูดเองท่านผู้การไม่ได้พูดท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมรู้สึกไหมไอ้อันธพาลฆ่าคนเนี่ยอย่างกำนันนกเนี่ยแม่งสั่งตำรวจมานั่งกินข้าวมารับส่วย จะด้วยเหตุผลใดก็ตามบอกว่ามาห้ามพกปืนให้ถอดเสื้อ คุณเป็นพันตำรวจเอกคุณเป็นพันตำรวจตรีพันตำรวจโทคุณเป็นผู้การมานั่งถอดเสื้อมานั่งให้ไอ้ระยำนี้เนี่ยมานั่งไอ้โน่นนี่นั่นชนแก้วกันเพียงเพราะว่าทุกเดือนมาเอาเงินให้คุณเนี่ยคุณอายกันบ้างหรือเปล่าวะ คุณสุรเชษฐ์หักพาน คุณจงใจจะช่วยพรรคพวกคุณใช่ไหมคุณถึงเอาไอ้พวกตำรวจระดับร้อยตำรวจเอกเนี่ย 5-6 คนเนี่ยตกเป็นจำเลยผมว่าคุณสุรเชษฐ์คุณกำลังช่วยพรรคพวกคุณอยู่ ไอ้28 คนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็ผิดตรงไหนไหม ไม่มีความเป็นศักดิ์ศรีในการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพียงพอแล้วแค่นี้ เพียงพอแล้วผมไม่ต้องการที่จะให้คุณสุรเชษฐ์หักพานเดินผิดทาง เพราะเรื่องอะไรถ้ามีแสงเข้ามาคุณสุรเชษฐ์จะเป็นคนแรกที่วิ่งเข้าหาแสงทันทีเลย เพราะคุณกำลังแข่งในการชิงตำแหน่งผบ.ตร.กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ทั้งคู่เลย และผู้กำกับเบิ้ม ที่ตายไปนั้นก็เป็นคนของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเรียกผู้การผู้กำกับเบิ้มนั้นไปสอบถึง 3-4 ครั้งทั้งขู่เข็นทั้งปลอบโยนทั้งโน่นทั้งนี้จนกระทั่ง ผู้กำกับเบิ้ลทนไม่ไหวต้องมาฆ่าตัวตายเองเพราะกลัวเรื่องราวต่างๆจะลามไปถึงลูกเมียตัวเองและลามไปถึงนายตัวเองก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องเตือนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานให้ระมัดระวังตัวไว้หน่อย ช่วงหลังๆนี่ท่านหิวแสงมากท่านหิวแสงจนท่านลืมหน้าที่ของตำรวจไปแล้วท่านเอาเรื่องราวต่างๆการสอบสวนเอามาเล่าเป็นฉากๆเพื่อต้องการให้คนเขาฮือฮาแต่นั่นเป็นความลับทางราชการท่านไปพูดได้ยังไงท่านมีสิทธิ์พูดได้อยู่อย่างเดียว ว่าขณะนี้เรากำลังเร่งหาหลักฐานอยู่ได้มามากพอสมควรแล้วแต่ยังต้องรออีกสักหน่อยแต่ก่อนอื่นท่านต้องตอบคำถามสังคมก่อนว่าทำไมไอ้ตำรวจ28คนถึงโดนแค่6คนทั้งหมดเนี่ยต้องออกจากราชการให้หมดก่อนถ้าท่านเป็นตำรวจที่ตรงฉินจริงๆและท่านต้องการจะปรับปรุงพัฒนาปรับปรุงปฏิรูปหรือปฏิวัติสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามเป้าหมายที่ท่านต้องการที่จะเป็นผบ.ตร.จนใจแทบขาด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแสดงออกของท่านหลายอย่างเนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงอาชญาวิทยาหรืออยู่ในแวดวงตำรวจที่เป็นมืออาชีพจริงๆบอกว่า ท่านทำงานชิ้นนี้เพื่อท่านเอาหน้าอย่างเดียวและเผอิญคนหลายคนที่อยู่ในนั้นเป็นลูกน้องของพลเอกต่อศักดิ์คู่แข่งท่านท่านก็เลยบี้เขาบี้เอาบี้เอาบี้เอานี่ไม่ใช่วิถีของลูกผู้ชาย และไม่ใช่วิถีของตำรวจมืออาชีพจริงๆท่านไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวอะไรทั้งสิ้นเลยท่านนั่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกวันท่านอาจจะพูดว่าเราได้มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วเรื่องราวต่างๆผมยังไม่อยู่ในสภาพที่สามารถพูดได้เพราะว่ายังอยู่ในกรณีการสอบสวนเป็นความลับทางราชการที่ผมพูดไม่ได้ แต่การที่ท่านเจ้ยแจ้วออกมาทุกวันนี้ไม่มีอะไรนอกจากที่จะให้ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องโห่ร้องชมเชยท่านอยู่ตบมือให้ท่านนี่ผมรักถึงเตือนท่านออกมานะ จำเป็นต้องพูดกับท่านตรงๆตรงไปตรงมา ผมอยากให้ท่านเลิกนิสัยนี้สักที